ฮัลโหล ก็มีคนหลายคนถามนะว่า ปวดหัวไหม <laughs> ที่เมียเป็นแบบนี้ หลายคนก็สงสัย ตัวเราก็สงสัยตัวเองว่าทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมถึงชอบทำอะไรแบบนี้ทำไมไม่ปกติไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองทำอะไรของมึงอะไรอย่างนี้ แล้ว ส่วนมากที่เล่นๆไปเทคเดียวผ่านนะคะ ยิ่งกว่าดาราไม่ขลาตุ๊กตาทองนะคะ ขอบอกนะคะ แล้วก็ รู้สึกยังไงคะ <laughs> ก็ถามว่าปวดหัวไหม ที่มีเมียแบบนี้ <laughs> ถึงกับพูดอะไรไม่ออกนะคะ ไม่ปวดหัวแต่ว่าพูดไม่ออกเพราะว่าบ้าไปแล้วค่ะสติไม่อึ้งอะค่ะอึ้ง
อึ้ง
อยากจะบอกว่าเวลาอัด Socialcam ก็ หนีออกไปข้างนอกเพราะว่า อะไรคะทนดูไม่ได้ <laughs> ทนดูไม่ได้ตอนก่อนที่จะ ได้มาไม่ใช่แบบนี้อยู่ๆกันมาทำไมแปลสภาพเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ <laughs> กูว่ามึงแดกยาเถอะ <laughs> ไอขนาดนี้ก็ นะกินยาแล้วก็นอนไอขนาดนี้เส้นเสียงคงอักเสบวันนี้ก็ ตอบคำถามไขข้อข้องใจว่าปวดหัวไหมคะ แปลกใจไหมคะที่มีแม่แบบนี้ ทำไมคะ
พอกัน
<laughs> คนเรานะคะถ้าไม่เหมือนกันนะคะจิตปกติ <laughs> อยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะนิสัยก็เหมือนกันนะคะคนเรานะคะถ้าเกิดว่านิสัยแบบว่าต่างกันมากนะคะ ก็อยู่กันไม่ได้ค่ะมันจะต้องมีอะไรที่แบบคลิกกันก็โอเคแดกยาดีกว่า <laughs> ไอครั้งที่เท่าไหร่ แค่นี้จ้ะพาสามีไปทานยาก่อนค่ะแก้ไอยาแก้ไอน้ำดำต่อเสือดาวของเสือดาวเป็น วันโลก